ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับแต่ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับท่านก็ เป็นแนวทาง1 กุมภาพันธ์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่านเราไปชมกัน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางล่างตัวเดียวครับท่านเจ้านี้ก็ แบ่งปันตัวเดียว1ครับท่านนะ อดีตที่แล้วก็แบ่งปัน6ตัวเดียว สรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ก็เป็นแนวทางไผ่.เม็งราย อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่าน10หน่วยบนจับคู่นะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน9779ซึ่งในท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปันนะ10บน0367หน่วยบน89จับคู่0809 3839 6869 7879ก็แบ่งปัน8ชุดเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้แนวทางวิ่งบนล่างตัวเดียว วิ่ง1ตัวเดียวครับท่าน วิ่งตัวเดียว1วิ่ง1ตัวเดียวเนาะ อดีตที่แล้วก็วิ่ง6ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1ตัวเดียว เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่23มกราคมแล้วนะก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ใบนี้ก็เป็นแนวทาง2สุด2ตัว บน อดีตที่แล้วก็97นะ97ก็ผ่าน97หลักร้อยหน่วย หลักร้อยสิบในท่านใหม่นี้ครับ82นะ82แบ่งปัน2ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปเจ้านี้ดังเม็กไซ เจ้าด่างเม็กไซก็แบ่งปันแนวทาง2ตัวล่าง ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วก็ผ่าน สรุปแล้วผ่าน61นะท่านผ่าน61ท่านใหม่นี้ครับตัวใดเราไปชมกัน ท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7ก็ขอบคุณอย่างมากเลย เจ้าดังเม็กไซ เจ้าดังเม็กไซ เจ้าของแนวทาง ต่อไป ครับใบนี้ครับนะ ชนพล แบ่งปันทานดับล่างนะ ดับ7นะดับ7ไม่ได้เป็นอดีตที่แล้วนะท่าน สรุปแล้วผ่านนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเก่า ที่แล้ว แนวทางใหม่ นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2แบ่งปัน2ตัวเดียวเป็นแนวทางดับล่าง ชนพลนะเจ้า ของแนวทาง ที่ แบ่งปัน เจ้านี้ พิมลคนคอนทุม แบ่งปันทาน วิ่งล่าง 8 0 8 1 8 2 วิ่ง8ตัวเดียวนะ8 0 1 2จับคู่8 0 8 1 8 2วิ่งตัวเดียว8ก็ขอบคุณอย่างมากเลย สำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้คู่ตดบน แบ่งปัน95 96 95 96แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทางนะคู่ตดบน ใบเหลืองนะท่าน ไปต่อกันเจ้านี้ครับนะใบนี้ก็แบ่งปันทาน คู่เดียว82 82นะอดีตที่แล้วก็8อดีตที่แล้วก็97แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน82 2ตัวเป็นแนวทาง อดีตเก่าอดีตก่อนก็ผ่านครับท่านนะ ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมาก ต่อไปใบนี้ครับนภัสแจ่มจรัสศรี แบ่งปันแนวทาง3ตัวตุ๊ดนะท่าน102 218นะท่าน ก็เก็บหน้าจอนะหลายชุดนะ แบ่งปันหลายชุดเป็นแนวทางนะ ไปต่อกันไปนี้ครับเจ้านี้ก็แบ่งปันโค้ด2ตัว 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 2 3 3 7 4 7 5 7 6 7 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9ก็แบ่งปันรวม25ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปเจ้านี้คนราศีเมษ เต็มล่าง แบ่งปันเต็ม0เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม7เต็ม8เต็ม9นะ7ตัว7เต็มนะ7ตัว7เต็มคนราศีเมษ เจ้า ของแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ไอ้ไข่แบ่งปันแนวทางชุด9 8 6 8 6 9 8 9 6 9 8 6 8 6 9 8 9 6ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทางถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับนะ ต่อไปเจ้านี่แนวทางดับหลักอร้อยนะ ดับ 4ตัวเดียว ดับ4ดับ1แล้วก็ดับหลักร้อย4ดับบน1แล้วก็ดับล่าง2นะท่าน3สูตรนะ3สูตรดับนะท่าน ก็ขอบคุณมากเจ้าของแนวทางนะ ดับล่าง2ดับบน1ดับหลักร้อย4 ต่อไปเจ้านี้ก็เป็นแนวทางรวมนะรวมหน่วยล่างชน เจ้าหลวงปู่ชายกับเจ้า บ้านนี้มีรักนะ ชูนที่012 012นะท่านกัน 3 4 5 6 7 8 9การ3 4 5 6 7 8 9นะ ต่อไปครับใบนี้เหนือเมฆนีออนนะเจ้าเหนือเมฆนีออนก็แบ่งปันแนวทางคู่2ตัวประจำวัน ซึ่ง1 กุมภาพันธ์ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะท่าน 02 03 05 06 09 23 25 26 29 35 36 39 56 59 69ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ